วันนี้ที่เราได้มีการเปิดตัว Generative AI นะครับภายใต้ชื่อว่า Matthew AI Learning Platform นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแพลตฟอร์มสำคัญสำหรับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในการที่จะให้บุคลากรและนักศึกษาเนี่ยสามารถที่จะใช้ AI ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ซึ่งก็สามารถที่จะนำไปสู่เรื่องของการผลิตเรื่องวิจัยและก็นวัตกรรมนะครับสำหรับที่ส่งเสริมการที่เราจะนำเอา AI มาใช้ในเรื่องของการเรียนการสอนและการวิจัย เป้าหมายสำคัญเนี่ยนะครับก็คือว่าเราต้องการที่จะให้บุคลากรของเราเนี่ยนะครับนำเอา AI มาใช้ให้เกิดประโยชน์ โดยเฉพาะในเรื่องของการเรียนการสอน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเอา AI มาใช้นั้นเนี่ยจะต้องมีการสร้างเป็น use case ต่างๆ เพื่อใช้ในการแก้ไขปัญหา และสำคัญก็คือว่าสร้างการมีส่วนร่วมระหว่างตัวบุคลากรที่เป็นอาจารย์ แล้วก็กับนักศึกษาเองด้วยครับ การที่เรานำเอา AI มาใช้เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่การเรียนการสอนเท่านั้นนะครับ เป้าหมายสำคัญของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เองก็คือการเป็นมหาวิทยาลัย AI ที่นำเอา AI มาใช้อย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งก็ไม่ใช่เฉพาะเรื่องการเรียนการสอน ก็จะมีเรื่องของการทำวิจัยและการต่อยอดสู่นวัตกรรมนะครับ การนำ AI มาใช้เรื่องการบริหารจัดการทั้งเรื่องของการพัฒนาบุคลากร รวมถึงการนำ AI มาใช้เพื่อสำหรับการวิเคราะห์ แล้วก็บริหารจัดการที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานของมหาวิทยาลัยด้วย เราทำแผนการพัฒนาด้าน AI University เนี่ยควบคู่ไปกับแผนพัฒนามหาวิทยาลัยระยะที่ 13 นะครับ ซึ่งผมคิดว่าอีก 2 ปีที่เหลือจนถึงปี 2570 เนี่ยนะครับเราจะกลายเป็นมหาวิทยาลัยในเรื่องของ AI แล้วก็การพัฒนาด้านนวัตกรรมด้าน AI ด้วยครับ
ครับก็การนำ AI นะครับมาใช้ในเรื่องของการจัดการเรียนรู้ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยเราทำในภาพรวมนะครับก็จะมีทั้งเรื่องของเทคโนโลยี แล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือเรื่องของการทำนโยบายแล้วก็การพัฒนาคน ฉะนั้นวันนี้เนี่ยงานของเราเราเน้นไปที่เรื่องของการเปิดตัวแพลตฟอร์มนะครับก็จะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่เป็นส่วนของเทคโนโลยีเป็นเครื่องมือให้อาจารย์ แต่อย่างไรก็ดีเราก็จะมีในเรื่องของการพัฒนาอาจารย์ด้วยนะครับจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ยากกว่าด้วยซ้ำเรามีแพลตฟอร์มแล้วเนี่ยต่อไปก็คือเราก็ต้องติดตามดูว่าอาจารย์เอาไปใช้งานอย่างไร อาจารย์ต้องการความช่วยเหลืออย่างไรบ้าง เราจะ support นักศึกษาอย่างไร ให้ใช้ประโยชน์จากแพลตฟอร์มลักษณะแบบนี้ เพื่อที่จะได้ปรับเครื่องมือเหล่านี้นะครับให้ตอบสนองต่อความต้องการนะครับ เพื่อที่จะไปพัฒนากระบวนการเรียนรู้อีกทีหนึ่ง แล้วก็ทั้งหมดนี้ก็ต้องทำเพื่อให้สอดคล้องนะครับกับนโยบายของมหาวิทยาลัยนะครับในการพัฒนาอาจารย์ของเราด้วยนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่า key สำคัญของเรานะครับ แม้ว่าวันนี้เราจะเน้นที่ตัวเทคโนโลยีใหม่ที่เราสร้างแล้วก็เปิดตัว แต่ว่า process ทั้งหมดที่เราทำนะครับ มันเป็น education project เราไม่ใช่แค่เทคโนโลยี project เท่านั้นครับ